ลมหนาวก็คงจะพัดของเก่าจากที่นี่ไป แล้วก็พัดของใหม่จากที่อื่นมา เวลาสายลมมากระทบ ใบไม้เราก็จะเห็นได้ว่า มีต้นไม้บางต้นที่เอน แล้วก็จะมีของบางอย่างที่นี่ปลิวไปที่อื่น แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีของใหม่จากที่อื่น ปลิวมาที่นี่ ของเก่าที่นี่ถูกพัดไป ของใหม่ที่อื่นก็ถูกพัดมา ก็คงเป็นธรรมดานะโยมว่าในโลกนี้ ก็มีของใหม่มีของเก่าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาผ่านหูผ่านตาผ่านชีวิตของเรา แต่ก็อยู่ในกฎแห่งกรรมนี่เอง ใครทำอะไรไว้ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้สิ่งนั้น เดินทางมาถึงเราหรือเราจะต้องเป็นเหตุ ให้จะต้องไปเจอสิ่งนั้นๆลมหนาวก็คงเป็นเครื่องเตือนใจอย่างหนึ่ง ว่าเมื่อชีวิตยังวนๆอยู่กับสิ่งที่เราเคยสร้างไว้ทำไว้เอง ก็อย่าได้โทษใคร ตั้งสติอยู่กับปัจจุบันทำยังไงจะไม่ให้ของใหม่ ปลิวมาโดนตัวเราแบบแรงๆ ถ้ามีสังกะสีสักแผ่นปลิวมา มาโดนเราก็คงจะเจ็บ นะมีไม้สักท่อนมีกิ่งไม้สักกิ่ง หรือว่ามีของแหลมคมมากกว่านั้นปลิวมาตามลม ก็คงจะไม่ต้องโทษใครว่าใครไปวางอะไรไว้ตรงไหนที่เหนือลม แต่ก็ต้องมาดูเราว่าเรายืนอยู่ในจุด ที่มันจะทำให้เราเจ็บหรือเปล่า การที่มัวแต่โทษคนอื่นก็คงไม่ดีเท่ากับพิจารณาที่ตัวเราตรงนี้ ว่าเรายืนอยู่ในจุดที่ปลอดภัยหรืออย่างไรแบบไหนถ้าปลอดภัยแล้ว แต่ยังเกิดเหตุได้ ก็อย่าโทษใครเลย ทุกอย่างล้วนเกิดจาก เหตุปัจจัยของมันเอง เรามีหน้าที่แค่อยู่กับปัจจุบันรู้ปัจจุบันเห็นปัจจุบันและทำปัจจุบัน ไม่ให้เป็นทุกข์ที่ใจของเราเท่านั้นก็พอ ขอเจริญพรกับสายลมที่พัดมา